ใครวะ มาจุดธูปกลางสายฝนแบบนี้ วินพูดติดตลก แต่ไม่มีใครขำด้วย และพวกเขาก็ได้ยิน มันเป็นเสียงสวดมนต์ เสียงทุ้มต่ำ เย็นเยียบ และฟังดูไร้ซึ่งชีวิตชีวา ดังลอดออกมาจากโบสถ์หลังนั้น มันไม่ใช่บทสวดมนต์ที่พวกเขาคุ้นเคย สำเนียงมันแปลงและโหยหวนจับใจ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม เสียงนั้นขาดห้วงไป ก่อนจะตามมาด้วยเสียงหัวเราะทุ้มๆในลำคอ ฮือฮือฮือ ทุกคนยืนตัวแข็งทื่อ เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นเต็มใบหน้า ทั้งที่อากาศหนาวเย็น ขนทั้งตัวลุกชันโดยไม่ได้นัดหมาย นนท์พยายามรวบรวมความกล้า ใครอยู่ในนั้นน่ะ พวกเราแค่มาหลบฝน สิ้นเสียงของนนท์เสียงสวดมนต์ก็หยุดลง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่น่าอึดอัดยิ่งกว่าเดิม บานประตูโบสถ์ที่ปิดสนิทอยู่ค่อยๆ แง้มออกช้าๆ พร้อมกับเสียงไม้เสียดสีกันที่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาท ช่องว่างที่มืดมิดหลังบานประตูนั้นทำให้พวกเขาเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ เป็นเงาของพระสงฆ์รูปร่างสูงใหญ่ แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ เงาร่างนั้นไม่มีหัว เฮ้ย